จิตเนาะ พอเวลาภาวนาไปแล้ว <coughs> จิตจะว่างนะ คือ อาการของสมถะเนี่ยมันจะว่างคือจิตสงบไปแล้วมันจะว่าง ว่างไม่มีตัวไม่มีตน ว่างอยู่ในแสงสว่างนะ ตัวนี้ <coughs> หากมีความรู้สึกอยู่ อาจจะไม่มีลมแต่รู้อยู่ซึ่งความสุขนั้นว่างซึ่งความสุขนั้นนะ ให้น้อม ให้น้อมความรู้สึก แน่นอนว่ามันต้องรู้สึกได้ ตอนนั้นแน่นอนว่าต้องรู้สึกได้นะถึงความว่าง อาจจะคิดได้ด้วยซ้ำ แต่มันจะไม่คิดในตอนนั้นมันจะว่างแล้วก็สุขอยู่งั้น ให้น้อมความรู้สึก ถ้าไม่เห็นลมนะ ให้น้อมความรู้สึกกลับมาที่ตัวนะ ถ้าประคองความว่างนั้นได้นานก็ประคองไปก่อน ประคองรู้อยู่งั้นนะประคองความว่างอยู่งั้น ถ้ามันนานเกินคิดว่าตัวเองติดสมถะ ให้ น้อมสติหรือว่าความรู้สึก ของเรานี่กลับเข้ามาที่ตัว กลับเข้ามาที่กลางหน้าอกนะ แล้วดูที่ว่าเราจะจับลมได้ไหม ถ้าจับลมได้ก็ให้จับลมต่อไปนะ ดีมากถ้าเป็นอย่างนั้นดีมากนะเสพเสพความสุขตรงนั้นไว้ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงที่มันไม่ว่างนะ มันจะมีอยู่ แม้แต่ความว่างของพวกนี้มันก็จะ ไม่เที่ยงเหมือนกัน เวลาเรานั่งจิตสงบเนี่ย ประคองรู้ไว้อย่างนั้น รู้อยู่ แล้วก็น้อมสติกลับคืนมา มันหักจับลมได้อยู่หรอก มันต้องนึกได้สิ ถ้าอยู่ในตอนนั้นนึกได้แน่นอน เพราะว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ให้กลับให้น้อมสติกลับคืนมาที่ลมหายใจเข้าออก ทำไปอย่างนั้นนะถูกต้องแล้วนะดีแล้ว คือให้น้อมความรู้สึกกลับคืนมา ที่กลางหน้าอก หรือไม่ที่รู้อยู่อย่างนั้นนะ พอมันเริ่มคลาย ให้จับลมต่อ ทำซ้ำไปซ้ำมาอยู่งั้นอย่าเพิ่งลุก มันหากมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หรอกอยู่ภายใน มันหากรู้อยู่ แน่นอนว่าต้องต้องระลึกระลึกได้นะ